สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็กลับมาพบกับพอมอย่างเช่นเคยนะครับกับรายการคนรักสุขภาพ by Joel 224นะครับคุณผู้ชมครับมีคำถามถามเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับจากทาง LINE แล้วก็จากทางเว็บไซต์ของบริษัทนะครับถามเรื่องตกขาวครับวันนี้ครับตกขาวจริงๆแล้วนะครับจะมีสีขุ่นๆเหมือนนมข้นนะครับจะมีก่อนมีประจำเดือนเพียง3วันนะครับ ตกขาวนะฮะก็คืออาการของไข่ที่ไม่ได้ผสมพันธุ์นะครับที่ไม่ถูกผสมนะฮะก็จะสลายเป็นตกขาวแล้วหลังจากนั้นเยื่อบุผนังมดลูกก็จะฉีกขาดเป็นประจำเดือนสดๆไหลทิ้งไปเลยสำหรับคนที่มีภาวะของมดลูกปกติก็จะไม่เจ็บไม่ปวดอะไรเลยนะฮะแต่สำหรับคนที่มีภาวะของ มดลูกที่ไม่ปกตินะอาจจะมดลูกโตหรืออาจจะเรียกว่ามดลูกหย่อนหรืออาจจะเรียกว่ามดลูกต่ำนะครับก็จะมีของเสียตกค้างอยู่นะฮะแล้วก็ตกขาวเนี่ยถ้า ถึงขั้นสีเขียวหรือสีน้ำตาลนะครับผม หรือแบบว่าเหลืองมากๆนะครับผมแล้วก็มีกลิ่นรุนแรงนะครับนั่นถึงขั้นที่มีภาวะถึงอาจจะเรียกได้ว่ามีอาการติดเชื้อภายในมดลูกนะครับผมอันนี้ก็ต้องรีบแก้ปัญหาโดยด่วนนะครับผมนะเพราะว่ามันจะอาจจะมีอาการบอกถึง อาการที่มดลูกที่ไม่ปกติที่พอได้บอกไปแล้วนะครับผม นะฮะก็มันจะส่งผลถึงพอได้พูดไว้ที่เทปที่แล้วนะที่มีคนถามมามากเลยเรื่องปวดท้องประจำเดือนนะก็จะส่งผล ให้มีอาการปวดท้องประจำเดือนด้วยเวลามีช่วงที่มีประจำเดือนนะครับการปวดท้องประจำเดือนต้องระวังนะครับผมอาจจะ เป็นการปวดบอกถึงโรคร้ายที่แฝงอยู่ในมดลูกนะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับผมนะฮะก็ ถามว่าทำไมมีตกขาวมาตลอดจริงๆตกขาวอย่างที่พอพูดไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่าตกขาวมีก่อนมีประจำเดือนเพียง3วันเท่านั้นนะครับโดยประมาณนะครับแต่เมื่ออาการตกขาวที่ถามมาว่ามีสีเหลืองมีสีเขียวแล้วก็จนเทาแล้วก็น้ำตาลเข้มแล้วก็มีกลิ่นรุนแรงนะครับทำไมมีตลอดมีมาตลอดเพราะว่า เมื่อมีภาวะของเสียตกค้างอยู่ในมดลูกนะฮะ มดลูกก็จะ หลั่งน้ำคัดหลั่งมาล้างทิ้งนะนี่คือระบบกลไกของร่างกายโดยอัตโนมัติหรือถ้าพูดกันตามภาษาชาวบ้านผมจะพูดตรงๆเลยว่า มดลูกเขาดึงน้ำจากส่วนต่างๆของร่างกายเพื่อมาล้างของเสียทิ้งตลอดเวลาเพราะในมดลูก เมื่อมดลูกกลางถึงขนาดนี้แล้วมันมีของเสียนะครับเขาทำงานอยู่ตลอดเวลาเลยครับพอเรารับประทานส้มตำปลาร้าไปนะเขาก็ดึงส้มตำปลาร้ามาล้างเขาคิดว่าน้ำคัดหลั่งนะฮะ เมื่อเราทานของหมักของดองไปเขาก็ดึงน้ำของหมักของดองซึ่ง สิ่งที่ผมกล่าวไปเนี่ยมันไม่ถูกกันกับมดลูกเลยนะครับยิ่งทำให้อาการเขาเรียกว่ามันเป็นของแสลงนะฮะทำให้อาการอักเสบของมดลูกนั้นมากยิ่งขึ้นทำให้พอดึงมาล้างปั๊บใช่ไหมฮะ เห็นไหมฮะนี่คือของเสียค้างอยู่พอดึงน้ำมาล้างน้ำมันก็ไหลออกตรงปากที่ต้องไหลออกมันจะอยู่สูงกว่าที่ของเสียอยู่ใช่ไหมมันก็จะไหลออกมามันจะมีการไหลมาตลอดพอดึงมาอีกมันก็ไหลมาตลอดเพราะฉะนั้น จึงไม่ต้องสงสัยว่าทำไมมีตกขาวอยู่ตลอดเวลาหรือของเสียนั่นเองนะครับถามว่าจะแก้ไขปัญหานี้ได้โดยวิธีใด1ครับดื่มน้ำสะอาดสะอาดให้มากๆนะครับโดยดื่มน้ำสะอาดที่อุณหภูมิปกตินะครับผมขอย้ำนะครับเพราะว่าชีวิตประจำวันของคุณสุภาพสตรีส่วนใหญ่เท่าที่ผมสังเกตนะ1ดื่มน้ำ ไม่สะอาด อย่างเช่นน้ำอัดลมบางคนดื่มน้ำอัดลมตลอดเวลาผมไม่ได้ห้ามนะครับว่าไม่ให้ดื่มนะครับแต่บางคนดื่มน้ำอัดลมแทนน้ำ ปกติอะครับผมดื่มเป็นชีวิตจิตใจเลย2ดื่มกาแฟวันละหลายแก้วนะกาแฟเย็นนะครับพอทานอาหารเสร็จก็สั่งกาแฟเย็นพอทานอาหารเสร็จก็สั่งกาแฟเย็นนะครับไม่ใช่ไม่ดีนะครับผมแต่พวกนี้ล้วนแล้วแต่จะส่งผลถึง ระบบมดลูกแล้วก็อาการที่เกิดขึ้นตกขาวนะครับผมหรือแก้อาการตกขาวนี้ด้วยการรับประทานสมุนไพรธรรมชาติ 100% นะครับผมแล้วก็จากประสบการณ์ที่พอได้ แนะนำผลิตภัณฑ์ลักษณะนี้ที่ผ่านๆมานะครับตอนนี้พอมั่นใจ Joellady เพราะว่าพอให้กลุ่มลูกค้าที่รับประทานไปแล้วนะครับเพียงกล่องเดียวนะครับอาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับผลิตภัณฑ์ Joellady นี้ครับจะไม่เหมือนใครนะครับเป็นสมุนไพรที่ดีที่สุดและกรรมวิธีก็ดีที่สุดณตอนนี้นะครับครับแล้วตอนนี้พอมั่นใจที่สุด Joellady ครับเพราะเป็นผลิตภัณฑ์ที่พอแนะนำให้กับ กลุ่มคุณสุภาพสตรีที่มีปัญหาเรื่องตกขาวแล้วได้ผลอย่างเห็นได้ชัดครับผมครับแล้วคราวหน้าเรากลับมาพบกับหัวข้อใหม่ๆที่จะมีคำถามเข้ามาอีกอย่างเยอะแยะมากมายนะครับเท่าที่พอสัมผัสกับเรื่องของมดลูกนะครับปัญหายังไม่หมดเท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกับหัวข้อใหม่ใน โอกาสหน้านะครับผมวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ